สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้ก็อยากจะมาอัปเดตนะครับเรื่องของการขออนุมัติตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะแล้วก็อัปเดตในเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับของทางสหรัฐอเมริกานะครับที่มีการประกาศออกมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าจะมีผลกระทบนะครับกับตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมยังไงกันบ้างนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ในเรื่องของตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นั้นเนี่ย ก็มีข่าวมานะครับล่าสุดเนี่ยตลาดหุ้น NASDAQ นะก็ได้ยื่นแก้ไข ตัวเอกสารนะครับ สิบเก้า บี สี่ นะซึ่งก็คือเป็นเอกสาร list นะครับที่ทางผู้ขออนุมัตินั้นเนี่ยจะบอก SEC ว่าจะทำอะไรนะครับ ซึ่งมีการยื่นนะครับแก่ทางกลตของสหรัฐอเมริกานะสำหรับการขออนุมัติตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับจากผู้จัดการ สินสินทรัพย์นะ BlackRock และก็ Wachovia นะครับซึ่งการยื่นเอกสารนี้นั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งในขั้นตอนสุดท้ายนะครับในกระบวนการอนุมัติของกลตของสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ก็ยังต้องรอเอกสารตัว เอส หนึ่ง อยู่นะ เอส หนึ่ง นั้นเนี่ยก็เป็นเอกสารลักษณะที่ทาง ผู้ขออนุมัตินั้นเนี่ยจะแจ้งนะครับให้กับลูกค้านะครับรู้นะว่าตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นั้นเนี่ยคืออะไรนะครับ ซึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเสร็จสิ้นเสร็จสิ้นนะครับเพื่อที่จะให้เว็บเทรดของสหรัฐอเมริกาเริ่ม list หุ้นของหลักทรัพย์เหล่านี้ไปนะซึ่งผู้เชี่ยวชาญบางคนนั้นเนี่ยก็คาดการณ์นะว่าการอนุมัติขั้นสุดท้ายสำหรับตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นั้นเนี่ย อาจจะมาก่อนนะครับช่วงวันที่ สิบ นะครับเดือนมกราคมนี้นะซึ่งก็เป็นช่วงที่เป็นกำหนดเส้นตายนะครับของทางกองทุน ARK Investment และก็ ทเวนตี้วัน Share นั่นเองนะครับ นั่นก็คือข้อมูลล่าสุดนะที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะแล้วก็ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นั่นเองนั้นเนี่ยก็มีการประกาศนะตัวเลขทางเศรษฐกิจหลายๆตัวนะตัวที่น่าสนใจนะมีการประกาศออกมาเมื่อวันศุกร์นะครับที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับ อย่างตัว unemployment rate นะอยู่ที่ระดับประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งก็เท่าตัวเลขนั้นเนี่ยเท่ากับเดือนที่แล้วเลยนะครับหลังจากการประกาศตัวเลขตรงนี้ออกมานั้นเนี่ยตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ตลาดเองนะก็ยังมองนะ Fed นั้นเนี่ยน่าจะมีการเริ่มนะลดดอกเบี้ยอยู่นั้น เอ่อเริ่มมีการลดดอกเบี้ยนะครับ อยู่ที่เดือน สามวันที่ยี่สิบเดือนสามนะครับเป็นต้นไปนะก็หลังจากที่ตัวเลขตัวนี้ออกมาเนี่ยก็ยังมีการมองอย่างนี้อยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะดูตัวเลขเอ่อ unemployment rate นะครับ ซึ่งเป็นก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าจับตามองนะเพราะว่า Fed เองนั้นเนี่ยก็ มองตัวเลขเรื่องของตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับปัจจุบันนั้นเนี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะตัวล่าสุดนะที่มีการประกาศออกมานะครับ ซึ่ง เอ่อเท่ากับเดือนที่แล้วเลยนะแล้วก็ต่ำกว่าที่ตลาดนะ forecast ไว้นะแต่ว่าถ้าเกิดเราจะดู pattern ของกราฟนั้นเนี่ย ก็ดูเหมือนจะทำ higher high นะครับทำจุดสูงสุด นะที่สูงขึ้นนะสำหรับตัว unemployment rate นะครับดูเหมือนจะเป็นเทรนขึ้นไปแบบนี้นะ ผมจะเปลี่ยน สีซะหน่อยนะครับ ดูเหมือนจะเป็นเทรนขึ้นไปแบบนี้นะเป็น higher high นะแล้วก็ เป็น low lower high นะทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นด้วยนะครับดังนั้นต้องมาดูข้อมูลเดือนถัดไปด้วยนะว่าจะ วิ่งขึ้นไปหรือเปล่านะสำหรับตัว สำหรับตัว unemployment rate นะครับ แล้วก็ตัวเลขตัวข้อมูลอื่นๆนะตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจนะที่เพิ่งมีการ ประกาศออกมาด้วยนะเนี่ยนั้นเนี่ยก็คือตัว United States ไอ เอส เอ็ม Service Employment นะครับซึ่งก็คือตัวเลข ดัชนีการจ้างงานนอกภาคการผลิตนะครับ มีการประกาศออกมานะตัวเอ่อตัวเลขกันเนี่ยอยู่ที่นะครับ สี่สิบสามจุดสาม นะครับ ซึ่งเรียกว่าต่ำนะกว่า forecast ที่ forecast ไว้นะครับที่พยากรณ์มาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดเจ็ด นะครับซึ่งถ้าเกิดเราจะดูเลเวลนะที่อยู่ตรงนี้นั่นเนี่ยก็คือที่ สี่สิบสามจุดสาม นั่นเนี่ยเรียกว่าเป็นเลเวลที่ค่อนข้างที่จะต่ำเลยนะครับ เอ่อย่อตัวต่ำลงมานะครับเท่ากับในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะช่วง pandemic นะครับช่วงเกิดโควิดนะครับ แล้วก็ในระดับตรงนี้นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเทียบมองกลับไปนะในช่วงประมาณปี สองพันเจ็ด สองพันแปด เนี่ย ก็อยู่ที่ระดับ เอ่อเรียกว่าย่อตัวต่ำลงมานะช่วงที่เกิด recession เกิดขึ้นนะ แล้วก็อยู่ในระดับต่ำกว่าในช่วงปี สองพันสอง ด้วยนะครับ สองพันสอง นั้นเนี่ยเกิดเอ่อ recession ด้วยนะแต่ว่าตัวเลข ยู เอส ไอ เอส เอ็ม Service Employment นั้นเนี่ยอยู่ต่ำอยู่ต่ำนะครับกว่าปี สองพันสอง ด้วยนะครับ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะครับว่าอาจจะเห็น Fed นะครับมีการที่จะ ลดดอกเบี้ยนะในช่วงเดือนมีนาคมที่ตลาดคาดการณ์ ก็เป็นได้นะครับซึ่งจากการที่ ตัวเลข ไอ เอส เอ็ม ย่อต่ำแบบนี้นั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูนะ reaction นะของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็มี reaction ที่ค่อนข้างที่จะ ย่อตัวต่ำลงมาอยู่นะครับ เป็นแท่งสีแดงตรงนี้นะนิดหน่อยนะประมาณสัก หนึ่งจุด ห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการย่อตัวต่ำลงมานะสำหรับตัวดัชนีหุ้นนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะลองดูตัวเลขเอาตัวเลข เอ่อ ผมจะลองเอาตัวเลข Job Opening นะครับของสหรัฐอเมริกานะครับ Job Opening นอกภาคการเกษตรนะครับหารด้วยตัวเลข เอ่อหารด้วยตัวเลข Unemployment level นะ ตัวเลขนั้นเนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสี่ นะความหมายตรงนี้นั้นเนี่ยหมายความว่า มีงานอยู่ หนึ่งจุดสี่ งานต่อคนตกงาน หนึ่ง คนนะครับ ถ้าเกิดเราจะดูเทียบนะกับเส้นสีส้มนะเส้นสีส้มก็คือตัว Fund Fed Rate นะครับในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราสังเกตเห็นนะว่าเฟดนะจะเริ่มย่อนะครับเริ่มที่จะลดดอกเบี้ยลงมานั้นเนี่ย ในระดับที่ตัวเลข job opening นะครับหารด้วย unemployment rate level เนี่ยอยู่ในระดับประมาณสักต่ำกว่าหนึ่งนะอย่างเช่นตรงนี้ที่เคยเกิดขึ้นในช่วง financial crisis นะปี สองพันเจ็ด สองพันแปด นะ ตัวเลข ที่หารออกมานั้นเนี่ยตรงนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกสาม นะครับ แล้วก็ในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะปี สองพันสิบเก้า นั้นเนี่ยไม่ได้เกิด recession นะครับ แต่เฟดมีการลดดอกเบี้ยลงมานะตอนนั้นแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยตัว ตัวเลข job opening นะหารด้วยตัว unemployment level เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหก นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งจุด สี่ นะซึ่งก็หมายความว่า ในทุกๆคนตกงานหนึ่งคนจะมีอยู่ หนึ่ง จุดสี่ job รองรับนะครับถ้าเกิดหารตรงนี้ดังนั้นยังอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะครับก็ต้องรอดูตัวเลขตรงนี้ต่อไปนะไปจนถึงเดือน มีนาคมนะครับว่าเฟดนั้นเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยอย่างที่ ตลาดนั้นเนี่ยได้ คาดการเอาไว้หรือเปล่านะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับส่วนค่า Bitcoin Fear and Greed Index ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบ นะซึ่งในระดับ เจ็ดสิบ นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะดู ที่ระดับ เจ็ดสิบ นั้นเนี่ยก็ส่วนใหญ่นั้นนั้นเนี่ยก็จะเป็นระดับ ที่ เอ่อถ้าไม่ใช่ช่วงที่ Bitcoin ทำ all time high ก็จะเป็นช่วงที่เป็น ขาขึ้นนะครับจะสังเกตเห็นจุดสีเขียวตรงนี้นั้นเนี่ย ก็คือจะเป็น Fear and Greed Index ที่ระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะ ก็ดูเหมือนจะเป็นช่วงขาขึ้นนะครับ บางครั้งนั้นเนี่ยในปี สองพัน ในเดือน August ปี สองพันยี่สิบ นั้นเนี่ยเป็นช่วง local top นะ ก่อนที่จะย่อตัวต่ำลงมาในช่วงปี สองพันยี่สิบ September นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูที่เลเวล หกสิบถึงเจ็ดสิบ นั้นเนี่ย ก็ดูเหมือนจะเป็นช่วงขาขึ้นนะสลับกับช่วงทำ จุดสูงสุดอยู่เหมือนกันนะครับในในช่วง Fear and Greed Index ที่อยู่ที่เลเวลนี้นะครับ เส้นสีน้ำเงินนี่คือราคาของตัว Bitcoin นะส่วนจุดนั้นจุดสีต่างๆนั้นเนี่ยคือเป็น ตัวค่า Fear and Greed Index นะครับที่ layout เข้าไปนะ ส่วนภาพรวมตลาดคริปโตนะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยตัว Bitcoin ก็เรียกว่ายัง sideway อยู่นะในรอบ หลายๆวันที่ผ่านมานี้นะเนี่ยก็คงจะรอความชัดเจนนะ ในเรื่องของโดยเฉพาะตัวข่าวในเรื่องของตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะอาทิตย์หน้านั้นเนี่ยผมคิดว่า คงจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่า จะอนุมัตินะเดือน นี้หรือเปล่าวันที่ สิบ เดือนนี้หรือเปล่านะซึ่งก็เป็นกำหนด deadline นะของ ARK Investment กับ ทเวนตี้วัน Share นะครับถ้า approve ตรงนั้นนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะ approve ทั้งหมดนะแต่ว่าถ้ายังไม่ approve ก็คงจะ ย้ายไปที่ช่วงเดือนมีนาทีเดียวเลยนะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่อง ก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ